สวัสดีค่ะ น้องเค้กมาจากช่อง Funny Kids วันนี้ก็จะมารีวิวตุ๊กตาบาร์บี้ค่ะนี่กระโปรงก็จะสีฟ้าค่ะ ออกทองทองมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งหน่อยค่ะ
หน้ากล่องก็จะเป็นแบบไหน
หน้ากล่องก็จะเป็นนี้นี่หลังกล่องเป็นนี้
หลังกล่องก็จะมีตุ๊กตาบาร์บี้อีกตัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวน้อง
ก็จะมีมงกุฎให้ค่ะกระเป๋า
เหรอคะ มีกระเป๋าสีอะไรอะ
สีชมพูค่ะ
เหรอคะน้องเค้กลองมาแกะกันดูกันเลย น้องเค้กรอคอยมานานมากตัวนี้ ใครเลือกให้อะคะ
เลือกเองค่ะ
ที่ไหนคะ ซื้อจากไหนมาเอ่ย
โลตัสค่ะ
เหรอคะไปกับใคร
ไปกับพี่อีฟค่ะ
แล้วก็
พี่ข้าวค่ะ
ใครเลือกนานสุด
พี่ข้าวค่ะ
<laughs> แกะได้ไหมเอ่ย
นี่ แกะได้แล้ว นี่
แกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
นี่อย่างนี้เลย
แล้วก็ลองเอาตุ๊กตาออกมาเล่นสิ
เราก็จะมาแกะดู นะคะแกะเสร็จแล้วนี่ก็จะมีนี่ เป็นเหมือนลิเกเลยค่ะ อาชีพเสริมก็คือรำลิเกค่ะชะอองงองงอยชะอองงองงอยโอ้ยแขนจะหักเลยค่ะ
<laughs>
นี่นี่วิ่งหมุนได้ด้วย
หมุนได้ด้วยเหรอไหนดูสิ
นี่ไขลานอืม
แล้วให้อะไรมามั่งอ่ะที่ตัว
ก็ ให้มาก็จะเป็นกระเป๋าค่ะ
กระเป๋าแล้วก็
ก็มงกุฎ ก็สร้อยคอ
เหรอคะ อ่ะหนูลองดูตัวตุ๊กตาบาร์บี้หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวพี่ขอดูชัดๆหน่อย
นี่ ผมสีทองมุกค่ะ
สีทองบอล แล้วก็อะไรอีก
ก็มีขนตาจังเลยค่ะ
ไหนดูสิ
นี่อืม
ขนตาใช่ไหม
ปากก็สีชมพูปัดแก้มด้วย
ปากแก้มด้วยเหรอตาสีอะไรอ่ะ
สีฟ้าค่ะนี่จะเจาะหูก็ได้
แต่ว่ายังไม่มีชุดต้มหูให้ใช่ไหม
ก็ใส่ ใช่ค่ะนี่ก็มีผ้าโพกบนมงกุฎ
แต่งตัวเหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนลิเกเลยค่ะ
<laughs> แล้วทำไมน้องเค้กถึงเลือกตัวนี้มาคะ
มันน่ารักเลยค่ะ
เหรอคะชุดเป็นไงบ้างอลังการไหม
อลังการมากเลยค่ะอลังการมาก
เดี๋ยวน้องเค้กน้องเค้กลองคุยกับตุ๊กตาซิว่าน้องชื่ออะไรอะไรยังไง
หนูชื่ออะไรคะ ชื่อบูเองเจอร์ค่ะ นี่ นี่เดินมาเลย
บูแองเจิลกำลังจะไปไหนคะ
ไปเที่ยวค่ะ
ที่ไหนคะ
ที่ที่ไหนดีล่ะนะจะไปไหนดีนะ
บลูเอนเจลจะไปรำลิเกหรือยัง
ยังค่ะ
นะคะ เดี๋ยวบลูเอนเจลกับน้องเค้กต้องขอตัวไปเล่นก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะได้อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้นะคะ
เหรอคะวันนี้น้องเค้กต้องขอตัวไปเล่นก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊าย
มาเล่นเลยค่ะ
จากเพชรร่วงเต็มเลย
เราลองใส่มงกุฎเค้กก็บอกว่าจะใส่มงกุฎใช่ไหม
จะใส่มงกุฎนะคะเราก็ต้องถอดก่อน ถอดให้แน่นนี่ โอ้ โอ้ใส่ไหมเนี่ย โอ้หมุนเลย ใส่ผม ปึ๊บวี นี่
ไหนคะหันหน้ามาสิ
นี่ค่ะ
<laughs> เค้กกับน้องบลูแองเจิลนี่ใครสวยกว่ากันคะ
เก๋ค่ะ
สีฟ้าเหมือนกันเลยอ่ะ ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
น้องเค้กก็ใส่แมวสีฟ้าน้องบลูแองเจิลก็ใส่ชุดสี
ว้าค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
เก็บได้ด้วยนะ บ๊ายบายบ๊ายบาย